สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนาม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์และก็ธนบัตรนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดได้ทราบข้อมูลกันนะครับเหรียญไหนมีราคา ลักษณะไหนมีราคา หรือพศไหนก็มีราคานะครับ วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ มาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบ ถึงลักษณะของเหรียญที่มีราคานะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องเจอเหรียญ สิบ บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเป็นลักษณะนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยแนะนำนะครับ เก็บเหรียญเอาไว้ก่อนเนื่องจากว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระปางวัดอรุณนะครับ ราชวราราม แล้วก็จะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลายสิบหลายร้อยล้านเหรียญเลย เพราะฉะนั้นเมื่อมีผลิตออกมาเยอะ โอกาสที่จะ มี ขึ้นรูปนะครับ ผิดพลาดก็เยอะนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาในการขายของเลยนะครับ มาดูลักษณะให้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าลักษณะนี้มีราคา เดี๋ยวช่องเหรียญกษาปณ์จะขยายให้ชมนะครับ ชมนะครับ นี่คือลักษณะของเหรียญที่มีลักษณะ ผิดพลาดนะครับพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมครับ นี่นี่นี่คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ลองดูลักษณะขอบนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณขอบตรงนี้จะเห็นว่าจะมีเนื้อนิกเกิล เลื่อนออกมาด้านในของที่เป็นทองเหลืองนะครับ บริเวณนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็บริเวณนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในหนึ่ง บางทีเขาก็เรียกว่าเป็นเหรียญไส้แตกไส้เลือดแล้วแต่นะครับ แต่ลักษณะนี้เกิดจากการปั๊มขึ้นรูปที่มีความผิดปกตินะครับ มาดูด้านหน้าเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ จะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกินหรือยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ลักษณะนี้ถือว่าเป็นเหรียญผิดปกตินะครับ ดูพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ดูบริเวณขอบด้านนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ยังเป็นสีทองอยู่เลยนะครับ จุดนี้เป็นสีเงินเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อนิกเกิล ตรงนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้พบเจอเหรียญแบบนี้ สังเกตดูดีๆนะครับ แบบนี้ราคาสูงนะครับ สูงกว่าหน้าเหรียญแน่นอน ยี่สิบบาท สามสิบบาท ก็ถึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผม วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็เลยนำข้อมูลดีๆมาให้ชมนะครับ ครับ วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็มีข้อมูลข่าวสารมาแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ